จนหมงไฟพี่น้องเอ้ยจนหมงไฟใส่กรุ๊ปเตะบานจนหมงไฟเอาโอ้อายคนดอมาใส่กรุ๊ปเตะแต่เนาะถอดกรุ๊ปที่ว่าอายเอ้ยนี่เขาเบิ่งเขาเถียงกันเนี่ยว่าจะสาเหตุที่ว่าจะนัดจะบ่มาเด้อนักเตะบ้านหาเด้อสาเหตุบ้านหาบ่มาพี่น้องเอ้ยมาเตะบ้านบงเขาบ่มาจะได้บ่บอกเขาบ่มาหานะโอ้กาตัวนี้เราคมถึงใจกูห้องมาดูนี่นะมันกากเนาะแม่นกูมาเสือมึงเขาเอ้ยเออไปกินนมมามาเกิดอะไรเนาะเออ
เนี่ย
เนี่ยอ่ะสบายดีสาระสาธารณสุขุสุขคนนะครับด้วยเนาะ
เป็นของว่าแต่กู
มื้อนี้มารอบที่สี่แล้ววันนี้ทานี้มาน้ำทำมันเสียมันนะครับมาเอเอเอสโลไม่เอสลาเอสโลมารอบที่สี่แล้วบ่ว่าที่สิแพ้มารอบที่สี่จะได้เสียหน้ามื้อนี้มื้อนั้นจะว่าจะได้มื้อน่ะ
แพ้แพ้มื้อนี้จะได้
มื้อนี้แพ้บ่
แพ้แพ้
โหเอาเคสไว้ก่อนเนาะแพ้ก่อนนะเนาะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
โอ้ที่งานเปลี่ยนเฮากะรอบนี้สิเปลี่ยนหน้าหน่อยนึงเนาะห้ามปืนเนาะเนาะนักเตะหน้าฟางได้นี่หน้าฟางตามหาโตอยู่ได้นี่
คนเหรอ
ลบมาอยู่บ้านบุงพี่นี่จากสามดังมาอยู่บ้านบุงพี่นักเตะหน้าฟางหน้าฟางตามหาโตอยู่เสียดหาหัวยันเขาเนาะมันบ่กล้าไปหน้าฟางนะแต่หามนี่อยากก็ตีไป
ที่นาไป
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละเออบ่เป็นที่ไหนตัวนี้
อ้าวรอบนี้ท้องสูงมานานด้วยเนาะนี่เนาะเออท้องสองนี่เอามายิงได้หมดนี่เอามาเอามาปราบเอามาปราบที่งานมันบงได้หมดนี่จะได้โซนอะไรกันแกะ
ข้อยโอ้ยโซ่เรื่องว่ามื้อนี้แซ่บหรือแพ้
เฮ้ยอ่ะถ้าตอนเตะแล้วพี่น้องเด้อนะเตะถ้าที่งานบรรหารพันมาบ่ทันมาเนาะนี่สามโมงปลายนะ <laughs> บ้านบ่มีเตะกระตุกดินนะเพิ่นบ่มีบ้าน <laughs> บ่มีบ้านมันไปซ้อมเตะกระตุกพร้อมคมมาสัมภาษณ์นักเตะบ้านบงเด้อเนาะจะได้จะลงทางไหนพอมื้อนี้จะเตะบ้านบ่มื้อนี้อ๋อมาเบิ่ง
อ๋อบ่ทายได้
<laughs> บ่ตายเลยเราอายก่อนจะได้นักเตะบ้านบุงจะมาเตะบ้านบ่ได้มาเสียนี่เสียข่อยแล้วเสียบ้านใดเสียข่อยบ่เออมาเสียข่อยนั่งแล่นน้ำข่อยเด้อเดี๋ยวไหน <laughs> หาบ้านมันติว่าแกไปบ้านเนาะไปพระอาจารย์นั่นติว่าไปหาบ้านมันติว่าผู้ใดมีบ้านอยู่นี่อ๋อเฮ้ยมือที่ยืนสลอแสดงอยู่นักฐานนักเตะบ้านหาผู้ท่านมาอยู่นี่อืมใจเสียเตะกระตุกไปแตกซ้ำหน่อยนะเตะแต่กระตุกบ้านบ่มีเตะนี่เตะดะพุ่นฮะว่าทายเจ้าคนดังเนาะ <laughs> คนตะเพ่งโซ่เลยนี่
ว่าเกิดใหม่
โอ้เกิดใหม่นะแฟนเนาะ
ว่าเกิดใหม่ก็ต้องเห็นเกิดใหม่
โอ้เอาไปได้เอาไปถอยไปถอยไปเออถอยไปแค่โยโยโยเก่งหลาย
โอ้มันเป็นเนื้ออย่างนี้บ่ไรเดียว
ได้เดี๋ยวนะย้ำเข้ามาหน่อยย้ำมาหน่อยนึงน้ำมาหน่อยนึงมาหน่อยนึงเออเออเย่เย่โอ้ย
โอเค
พอดีพอดีอย่าอยู่อย่าอยู่สบายดีไอ้คนดอเออสบายดีโอ้เก่งอ่ะสบายดีไอ้คนดอเอ้ยสบายดีไอ้คนบ่ดอเฮ้ยทีมงานทีมงานบ้านบุงเคยเตะกับก่อนเนาะเพะเขามันนี่โบกาเตะเขานัดทีมใหม่เตะพี่น้องเอ้ยรอบนี้เพะเขาเพะเขาและอายเขาได้นี่มาเตะมันเขาอีกแล้วนี่มารอบที่สี่แต่ได้มารอบนี้
กูยังแปลก
จะว่าจะไปทางข่อยก็บ่ไปแต่พวก
โอ้ยเขาไทยหุ่นให้เขาเยอะอยู่อะ
เมื่อไหร่จะไปฮะ
ฮะเขาบ่จักสิบอกแกเนาะ
โมตายแล้ว ทีมงานข่อยมาเมื่อแต่ผลซ้อมบ้านอยู่ผลพี่น้องเอ้ย เสียมันเฮาก็ใส่เกือบเตะต่อคือเก่ามื้อนี้เพราะว่าเราบ่มีเกิบเงินซื้อเกือบได้เรามีแต่เงินซื้อตบ สบายดีอ้ายมื้อนี้คือว่าต้มเบิดสองหมอว่าบ่คือ ฮะสามหมอ ขนาดแท้โอ้ย ต้มมันคนละต้มเด้ต้มยา โอ้หนุ่มสุวินมาตัวเมียมาหนุ่มสุดิตฮะ ใส่ดิใส่ดิกินติกินติ น้ำโออิซีละ โอ้เป็นปวกน้ำโออิซีเวียนเบียร์เหล้าอยู่แล้วพี่น้องเลย อ่าใส่เกือบใส่เกือบตุนโอ้ยถ้าตุนมานี่โอ้ถ้าตุนมานี่ไก่ตุน
กินเข้าไป
จะได้จะบ่เตะบ่
ผมเตะ
ทางเตะเก่งเขาบ่ต้องบ่ต้องไปฝึกมีแต่ว่าลงเตะอย่างเดียว นี่มื้อนี้เราบ่ใส่เกือบได้มื้อนี้ เราใส่ถุงตีน ลงเตะอย่างเดียวเรามื้อนี้ โอ้รอเป็นดอเรามื้อ สาวเราผู้สาวเราแบบหมอเนี่ยว่าสูบใหญ่เป็นใหญ่ผู้สาวเราว่ะขนาดแต่ตอนนี้เนาะพี่ลึกแล้วหมอนี่
แต่ของใหญ่มาเนี่ย
เออ แล้วมันมาผู้สาวมึงสูบใหญ่บักอันนี้มันบอก ให้บ่เหลือ
นะครับ
โอ้น่ะนมสุวิทเนาะตัวเมียบอกมาสิมาส่งอ่าน่ะแล้วสั่งอยู่สามข้างฝากเครื่องแล้วมาเตะบานพี่ขยันเมียละหะอยู่เนาะโอ้ตายแล้ว โอ้สั่งหาดื่มไปโอ้ยตายสั่งหามื้อนี้ จะได้ก็มานอนเวทอยู่นี่ โอ้ตอนนี้มันมีความหาให้เราไปกินข้าวแล้วอวดมันกินข้าวแซ่บแม่นมันอวดคือนี้หมดเดียวนี่สั่งหาตัดผมสายฮะ ทีมงานมันหาเดินนาเตะเราบ่มาหันเด้อนี่เด้อเขาสีแบงที่มันเตะเด่นบ่ทีมงานนี่ นี่แบงที่มันเตะเตะมาหาแสนบ่กล้าเตะว่ามาหอดพี่บ่เตะหนสายใจบ่ไปเด้อ เขานายคนละเครื่องทางมันบ่บ่มากบ่บ่มาตั้งแรกเด้อสิมาว่าบ่มาแล้วว่าบ่มาเนาะเห็นคนหลายละยานบ่จังไดจังได
เขาไปต่อของงัวซอยเขาเลย
เขายันย่านอยู่เนาะนี่เนาะจังบ่บ่มาเห็นคนหลายจะเบิ่งที่นักเตะเขาโอ้ทะเบียนสูบยาพุ่นโอ้ย
เขาใส่เขาไปต่อของงัวเขาว่าค่าเตะบ้านมือนี่
ตัดออกตัวตัวนี้เลย คนนี้เขาเห็นก็จะอาย เตะวันบุงคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยรอบนี้มาบ้านหานเขาบ่กล้าเตะเขาเห็นทีมตัดผมซ้ายคนหลายหลาย
ฟังเพลงตายเอาไทยบุษบาไร
อืมบ่เป็นไรเพลงต่างประเทศเป็นไงเพลงจังได
บ่จักหรอก
อ๋อคิดฮอดคือเก่า อันเด้มือมันบ่แม่นเพิ่นเอเย่นเอเย่นคุยคุยประสานงาน เด้เพิ่นใส่เสื้อที่สมประสานงานสุดท้ายว่าบ่มาทีมงานเพิ่น เพิ่นสิได้สั่งบักเบี้ยตีเพิ่นนั่นนี่ ผมผม ผม แล้วการมื้อนี้มันมันนานมันบ่มานี่ บ่เข้าใจเองบ่นี่โอ้ตายแล้วทีมไปกันวันนั้นน่ะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวโฮมามามา สามแสนหนึ่งเนี่ยมามา มาเอาสามแสนหนึ่งเนี่ยมา สุดท้ายบ่ได้เตะซ้ำพี่น้องเอ้ย บ้านหาเพิ่นบ่มาซ้ำเห็นคนทีมนะว่าใช่คนหลายหลายเพิ่นบ่มาซ้ำ มาให้ไปเตะอยู่สายใจสิไปจังได้มาฮอดที่บ่แห้งนะ คันบ่มาคือบ่มาแต่แรก เนาะฮัดเนาะเออเอ้ย เนาะน่าเนาะ จะจะบ่กล้าไปสายใจแล้วผมมันสิตาตีเจ้า
บ่บ่
โอ้ยเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สาเหตุบ้านหานบ่มาพี่น้องเอ้ยมาเตะบ้านบงเสียโฮมมาคือเก่ายิงสี่ประตูมื้อนี้ เออบอกโฮมบอกบอกปัญหาในพวกจะได้ บ่บ่ได้สิบอกบ่ บอกไปทางบอกได้ดิเขาบ่มาจะได้บอกบอกเขาบ่มาหนนะ โอ้กา ตัวนี้เราคมถึงใจกูห้องมาดูนี่นะมันกากเนาะ แม่นก็มาเสือมึงเขาเอ้ย เออไปกินนมมามาเกิดอะไรเนาะเออเอาไปเลย จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ว่าจะไหน จะไหนว่าจะนี่เอา สวยจังหวะนี้จังหวะนี้เออ กล้องคือว่ามืดแต่ว่ากล้อง หรือมันบ่แจ้งบ่หรือว่าฝนสิตกบ่ ฝนตกคือทีมงานบ้านหาดมาบ่จะได้เนาะ พันมาบ่หลายฝนตกแมวจะได้เสือกับมัน อ้าวโอ้ยฝากบอกทีมงานบ้านหาดได้ว่าจะไหน <laughs> มันบ่กล้าเว้าซ้ำไม่ตายจะได้พ้อง จะได้จะว่าผู้นึงนะ โอ้กากทีเดียวถึงใจเด้ตัวนี้ ไปหางานเอาเองเด้อพอได้ไปตัดใจระวังเด้อโตเนาะใส่เสื้อพีเอ็นไประวังเด้อ บ่เกี่ยวกับข่อยเด้อตัวนี้เด้อ สวยไปเอ้ยกระซากเองดูเดียวดูเดียวดูเดียวดูจังหวะดูดูจังหวะจังหวะจ้าจ้าตุ่มเรียบร้อยโอ้ย เกือบได้พี่น้องเลย ยิงบ่เขามันเสียห้าสิบพันเด้อบ่นี่มันเสียได้ห้าสิบพันยิงบ่เขานี่ เอาจังหวะนี้จังหวะนี้ปะโตยปะโตยปะโตสุกปะโตสุกบ้างอยู่จะได้สับขาหลอกเสียโต โอ้งามแล้วรออีกโอ้งามแล้วจังหวะนี้ ล็อกอีกล็อกอีกว้ายบ่ยิงซ้ำบัดนี้เฮ้ย กันโอท่านอยู่บ่ให้ออกเลยเพียงขอนี่ออกได้นี่ จึกจักจึกจักไปไปเอง รุดแล้วรุดแล้วจวย โอ้งามดูนี่เออหันแล้วหันแล้ว จังหวะนี่เตะมุมท้องสูงฮะเบอร์สองฮะจังหวะนี่จึกจักจึกจักยังไงเปิดเข้าไปมงเลยเขาเลยแจบเลยดูนี่ โอ้รุดเดียวมันจังหวะนี่รุดเดียวรุดเดียวสวนมันนี่บกพงยิงอีกแล้วจังหวะนี่สุดสุดสุด สวยฟาวแล้ว จะได้มาฟาวกรรมการเขาเป่าศาสตร์กรรมการนี่เนาะ ใช่กรรมการอยู่ใส่กรรมการ ฮะ พี่บอกโอ้พาเธอไปที่บอกไปเที่ยวไปกรรมการโอ้ยกรรมการกรรมการมันนั่งเหงาอยู่ จ้างมาแต่เซ่ผมได้นี่ว่าจะมาเป่าวันหาดเจอพีเอ็นน่ะจ้างมาแต่เซ่ผมได้นี่รู้ตายว่าบ้านหาดบ่มาอันนี้โอ้ยตายแล้ว อ้าว อย่าว่าสันมาทีจะมาเปลี่ยนตัวเด้อพายนี่บนท่านออกเด้อมันนึงเด้อ จำการเอาเด้อจื้อตัวเองไว้ในเด้อพระดินบ่ได้เด้อ จังหวะนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เตะจากหลังฮะ แสนหนึ่งแสนหนึ่งนี่มันเสียได้หาที่พันนี่มันยังบ่เข่ามันนึงนี่ ฟัดกับไปบะนี่ เสียเอ้าบุดเข้าไปสวยได้หันจังหวะจับเตือนเป็นเตือนเป็นเป็นดักจับบาน แล้วมันหมดซ้อมมันจะเตะจื้อไว้แน่ มันหมดซ้อมมันจะเตะผลล่อไปอีกล่อไปล่อไปอีกล่อไปอีกเออเสียบัดนี้ เออเอาเอาเอา เอาเอาเอาสวยบัดนี้รอดบังคาบัดนี้เอองามห้ามปืนให้คักไว้ห้ามปืนนี่ เก่งแท้หมอนี่ เอฟซีหน้าฟังแน่เขาจะลาตีเลืออยู่ จื้อมาด้วยแต่เบอร์เศร้าเจ็ดนั่นเด้อฮะเศร้าเจ็ดหน้าฟังตามตามมาโตอยู่ดีมาอยู่บ้านบงพี่ สวยลูกนี่รุดเดียวโอ้งามแล้วไปไหวเตี้ยเดี๋ยวมาไปไหวเตี้ยจะเสียนับได้เลยนับเวลาได้เลยฮันอืมอืมยืนยืนเอาสวยเลยเด้หันรุดเดียวนะยิงยืนธรรมโชยตายเลยสวยแล้วหน้าพ้นทิ้งออกไปไว้หันอ่าลูกทุ่มลูกทุ่มจังหวะนี้อย่าอย่าให้ผมไหนบอกให้ผมหมดเก่งนะหันอย่าเพิ่งนอนอุ้ยอุ้ยหำเบียดเก่งหำเบียดเก่งจะร้อยจะหำเบียดเก่งอ้ายกับพวกเห็นเห็นว่าพวกปาโดหัดสัตว์เอาไว้ในตีเอ้ยซาเกินมึงหันแล้วแต่บ้านบ่ได้เตะเถื่อรอโอ้สกิลวาวแบบนี้มาเหรอมอนี่เฮ็ดอ่าสวยเด้อหันแก้วแก้วไปเลยล็อกเดียวเลยกินเลยกินเลยไปละกินโตเลยกินโตเลยกินโตเลยเดือบ่มึงบ้าเพ่งเพ่งไปโตไปโตเฮ้ยสิบนาทีออกมาไปเบอร์สิบเจ็ดเฮางามเลยไปหันโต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 ที่สามสี่คนผมอยู่หลังผมโตโตไปหันได้หันได้งามได้งามได้ตอนงามตอนงามตรงนี้ว้ายแบบกูโดนยิงลูกนี่จึกจักจึกจักรุดเดียวโอ้ใส่กูโดนออกไปคอนเทนต์ไปทุ่มเอากันเนาะพี่น้องเด้อคอนเทนต์คอนเทนต์นั่นจังหวะนี้คอนเทนต์โอ้จนหมกไฟมาเทหวานพี่น้องเอ้ยจนหมกไฟได้นี่จนหมกไฟจนหมกไฟได้นี่จนหมกไฟได้จนหมกไฟเสร็จมึงจนหมกไฟพี่น้องเอ้ยจนหมกไฟสกูปเตะบานจนหมกไฟเอาโอ้อายคนดอมาใส่กรุ๊ปเตะแต่เนาะถอดกรุ๊ปที่ว่าอายเอ้ยถอดกรุ๊ปที่ว่าจะเห็นนานะเจ้าเคยเป็นบ่พี่น้องเอ้ยนักเตะบ่เอาใส่กรุ๊ปโอ้ฝนตกบ่หันฝนตกโอ้เอาตั้งเตะบัดนี้เอาจังหวะนี่จนหมกไฟเฮาว่าจังได๋จนหมกไฟเฮาจนหมกไฟเริ่มนะพี่น้องเอ้ยใส่กรุ๊ปผู้ใดบัดนี้จึกจักจึกจักเออไปไว้เสร็จมึงอืมโอ้ยิ่งงามหมอนี่บ้านนี่สวยไปไปเองเด้ไปเด้ไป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 บอกตัวพี่ตัวพี่ตัวเองชัดเองตัวตัวเลยโอ้ยิ่งแบบมาว้าวเลยตัวนี้เลยว้าวเลยตัวนี้เลยข้าบักตัวตัวนี้สองคนนี่เนาะโอ้ยตายแล้วแต่โหจะเบิ่งคนเจ้าบ่นี่ตายแล้วหมอตัวอยากเข้ากล้องว่าอายว่าอายคนรออยากเข้ากล้องแต่ว่าบัติโทษเจ้านี่เกินเลยเด้อเจ้ามาข่อยหายังไงนะพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นมามาเตะมื้อนี้รู้เพิ่นว่ามาหาบ่มาเพิ่นว่ามาเตะกับบ้านวงแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใดคันน้ำมันโดดเมื่อเป็นน้ำมันหาน้าบ่มามื้อนี้เนาะโมเมนต์เฉพาะแม่นว่าน่ะที่มันคนบ้านหาเด้อเนาะเฉพาะที่มันสิว่ามาเตะบ้านนี่เด้อเนาะโมเมนต์ว่าร่วมเด้อเนาะแต่ว่าจะมาเตะบ้านนานบ่มาเด้อเนาะอ้าวดูแดดดูเดียวดูเดียวดูเดียวดูชะมดทำมาโยโยโยอาโยอาโยอาโยยายโยยายอาโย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 ยายจังหวะนี้โยยายโยยายโยยายล็อกดีจ้าไม่จูโอ้ลังโกแล้วเชิญโมเฉยไอ้หน้าคนเก่งไอ้หน้าคนเก่งจังไดไอ้หน้าคนเก่งไม่ว่าในที่หันใจบ้านนั่นนับไม่ได้ทีมโอ้ยใจไปไอ้หน้าคนเก่งไปไปไอ้หน้าคนเก่ง รุดแล้วรุดแล้ว แมงปะโลยช่วยเกียงจะได้มันเจ็บบอเล่โอ้เสื่อมซึมพี่น้องเอ้ยอ่ะสาเหตุ
เกือบเรียบหมอเลยอันเนี้ย
โอ้ลุมลุมถึงลุมเหรอ
ลุมหลัง
นี่แหละสาเหตุพี่น้องเอ้ยเจอไว้เด้อสำหรับไอ้น้องมักเตะบานเนาะเตะบานบ่ใส่เกิบนี่แหละสาเหตุมันมึงนี่ผู้การมึง
คอยอยู่ข้างอันนั้นมาเกี่ยวไอ้ข้าง
ตีบ่ว่ามึงว่ะสาเหตุพี่น้องเอ้ยเตะบานบ่ใส่เกิบมันหนักเก็ตไว้หนึ่งเด้ออ้าวรุดแล้วจังหวะนี่รุดแล้วเรือบ่มึงดูนี่เด้อสวยรุดเดียวบ่เรือมึงโอ้เซฟดีขนาดมอนี่โอ้เซฟดีขนาดอ้าวบ่ไปได้บ่ไปได้ปิดปิดอ่ะจังหวะนี่พี่น้องเอ้ยนำละหาหนึ่งเด้อ
บ่เตะตั้งเดียว
เตะสองตังหาหนึ่งเด้อ
สองตั้งแล้วจะโกงนะ
หาหนึ่ง
รวมเบิดแล้วบ่เนี่ย
เออหาหนึ่งอ่ะจบเกมนะพี่น้องเอ้ยเตะกับบ้านบงคือเก่ารอบนี้ชนะเขาพากันย่างเมื่อบัดนี้รถประตูบ่ได้เปิดไว้เตะมาตามบ้านหานะครับบ่ได้เตะพี่น้องบ้านหาเพิ่นบ่มาสำหรับบ้านหาเด้อเนาะนัดในรอบหน้าคันสินัดเดี๋ยวนัดไรเด้อเนาะบ้านหาเด้อเนาะอย่าแก้มือเนาะรอบนี้บ่ได้มารอบหน้านัดนำมาหลายเนาะเดี๋ยวแต่ผมสายเฮาเพราะมาเตะตลอดก็บ่เห็นนะกระแจนี่กูบ่ได้จับกูกระแจกูก็บ่ได้จับนะ
ใส่ได้ถุงนี่นะ
ว่าจับไม่ตรงก็เห็นแต่ว่าอ่ะก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยล่าสมัยเด้อเนาะฝากกลับมาส่งคลิปพี่น้องเพียงผมสายฮะเนาะไปละ